ไฮโซณัยถูกใจแต้วในชุดนี้ เรียกได้ว่ามองอะไรอะไรก็กลายเป็นสีชมพูจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรและไฮโซณัยประไนเพราะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันทุกวัน เรียกได้ว่าแคปชั่นช่วงนี้ของทั้งคู่ก็จะหวานๆอ่อนๆเหมือนได้กลับไปมีความรักแบบ14อีกครั้งเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีภาพไปทานดินเนอร์หรูด้วยกัน ไปงานแต่งรวมถึงไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันแทบทุกวัน เรียกได้ว่าไลฟ์สไตล์ของคู่นี้ตรงกันสุดๆ แถมล่าสุดความชอบหลายๆอย่างก็ตรงกันอีก จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ล่าสุดสาวแต้วเข้าสู่วงการฟุตบอลด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก็เลือกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนว่าอยู่ทีมเดียวกับแฟนหนุ่มเลย งานนี้เจ้าตัวก็ใส่เสื้อเชียร์ทีมอาร์เซนอลพร้อมแคปชั่น Register Arsenal Fan ทำเอาแฟนๆ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่า แฟนอาร์เซนอลสวยทุกคนครับ ปืนใหญ่ทีมเดียวกันเลย น้องแต้วท่านี้คล้ายลูกสาวเลยค่ะ ดูเด็กมาก เลือกทีมถูกแล้วครับแฟนผีร้องไห้แล้ว สวยจังเลยค่ะสาวคนนี้ ซึ่งชุดนี้ก็ถูกอกถูกใจไฮโซณัยสุดๆ จนเจ้าตัวเนี่ยต้องเอาไปโพสต์ลงใน IG Story พร้อมข้อความตอบรับแฟนอาร์เซนอลคนใหม่ แหมขนาดเชียร์บอลก็ยังอยู่ทีมเดียวกันเลยนะคะคู่นี้เรียกได้ว่าตอนนี้มีกิจกรรมหลายๆด้านด้วยกันเยอะมาก และเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีสุดๆ ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้ของสาวแต้วจะไปได้สวยสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะไลฟ์สไตล์รวมถึงความชอบหลายๆอย่างในชีวิตที่ตรงกัน เรื่องข่าวดี หลายคนจับตามองว่าจะมีลุ้นแต่งงานกันหรือเปล่านั้นบอกเลยว่าลุ้นกันสุดๆเลยละจ้า